จ้านาสุดาเอ็ม นาสุดาเอ็ม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ก็นี่ครับอีแตน ลูกค้าฝากทำสี ช่างก็เริ่ม บรรเลงแล้ว อ๋อนี่ครับที่มี FC ถามว่า กระดาษกาวกี่มิลเนี่ยมันเป็นหนึ่งม้วนอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตัดนะเนี่ย ใส่ไปในสว่านนี้ แล้วก็กดสว่านแล้วก็เอามีดตัดนะ ตัดนี่ประมาณ 2-3 มิลเนี่ย นี่ครับ3 มิลเนี่ย อย่างน้อยก็3 มิลนะ หรือถ้าตรงไหนก็ใช้เล็กๆก็ประมาณ2 มิล กระดาษกาวครับ โอ้เด็กอะข้างหน้าก็พ่น ลอกแล้วเนี่ย แกะดูแล้วลายครับ น้ำเงินน้ำเงิน โอ้คันนี้ติดเทอร์โบอย่างดี ฮะ สุดาเอ็มก็ได้ โอ้นี่ครับเซซีดีแม็กตัวนี้ครับ โอ้ยเกียร์เรียบร้อยครับ ไปดู ไปดู คุณดู แล้วก็พ่นสีจับเหล็กอะ พ่นสีจับเหล็กกันนี้เสร็จก็โป๊โป๊โป๊นี่ ก็เจียจนเรียบอะ เดี๋ยวจะขึ้นงานแล้ว สองคันนี้ นี่ ตัวหนึ่งก็ช่างสองคนนะ ขึ้น ช่วงล่าง พอได้ช่วงล่างเสร็จก็ให้ช่างทำ คันละคนคันละคนนะ จะได้เร็วครับ นี่ ช่วงล่างนี้ก็ช่วยกันครับช่วยกันวัดช่วยกันอะไร ประดิษฐ์เอ้ยเต้เนาะอย่างชานนี่ อันนี้สิได้เต้นี่ ฮะ
อันนี้ให้
วิลเจ้เลย
อืม
วิลแบบน่ะดังกอเวียน
เออ เราจะเจียกมานี่ อันนี้ได้กระบอกเลย
นะ
ដាក់មកនេះមកមានលៀង
แกะได้เลยบ่ ช่าง แกะได้เลยนี่ แกะได้เลยนี่
เออแกไม่ได้เลยไม่แตะเลย
ยังไม่ได้แกะถามดูก่อน
บอก แตะเลย
อ๋อ พ่นสีจับเหล็ก โอ้ นี่ บอกเหลืองฮะ สวยสวย โอ้ ถังน้ำมันนี่อยู่ใต้นั่นเลย น้ำมันอะไรเนี่ย น้ำมันไฮดรอลิก ช่างบอกว่ายังแกะไม่ได้ฮะ เฮก แจม น้อง โอ้ ดูจนควันออกดากแล้ว บุหรี่นี่ โอ้ คลุ้งเลย คลุ้งเลย អាមួយគេដាក់អុយ អាមួយគេដាក់អុយ
บอก
อันนี้ដាក់អុយ
ដាក់บอกបាញ់
บอก วิลแบบนางกันเวีย
ก็วิลแกมารอบเลย ปากอ้อยเลยเดียว เรียนดีกว่า บัดชาเอ้ยโต นี่ นี่ ชา
ชานี่หน้าเลย អាពីអាប់នេះចតនៅយូរហើយ ទៅអុយទៅពីអាប់នេះ
ទៅទូ បានទៅ
ประเสริฐการช่าง โอ้ย ได้เสื้อช่างประเสริฐการช่าง เสื้อแบบเนี้ยของแพงนะเนี่ย เสื้อแพงอ่ะ
มีปลานี่เลย
อย่างน้อยต้องเป็นแสนอ่ะถึงได้เสื้อตัวนี้มา เอา ต้องซื้อของหมดเท่านั้นแหละถึงได้เสื้อแถมมา เสื้อแพงอ่ะเสื้อ ก็นะครับเป็นห้องอะไรฮะ
ให้เซฟอ่ะ
หาอะไร
ที่สายพานไหมไปตีอ่ะ
ไอ้แจ่มคนสีไอ้แจ่ม แจ่มแจ๋งแจ่มแจ๋ว เออหอยจุเลยแจ่ม
ลมควัน
ไอ้พุ่นไม่เอาไปหอยก็ได้
ผมนะ
ไอ้ปรับเวียก็ไม่เอาไปฝุ่นนี่
คุณก็เกือบ
ข้างในห้องเครื่องเนี่ยเทอร์โบอย่างดีครับ อ่ะฮะ เจียโอ้เลยเนาะ อย่ามาพูดเพิ่มเลยไม่อยากมันซอลดีเพิ่มหมดเลย เอื้อเอื้อเอื้อเจีย โอ้หนักนะนี่คันนี้3-4 ตันนี่แหละมั้งนี่ ไม่เห็นนี่เดินหาจนไม่เห็นนี่
เมื่อ4 วัน 5 วันที่แล้ว
หาโซ่หาโซ่ หาโซ่ไปยกไอ้พ่นซีนี่ ไอ้ตัวนี้เป็นคอเป็นเครื่องของไอ้ เครื่องตัดไม้อะ เอาเดินหากันให้วุ่นเลยเอาทีนี้ <laughs> ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนี่ มันไปอยู่ตรงส่วนไหนของอู่ น่าจะอยู่ตามถุงปุ๋ยหรือเปล่า ไม่มี ไม่เห็นไม่เห็น
ว่าจะให้ช่างทำโอแล้วเนี่ยช่างยังไงไม่รู้
ฮะ
วันนี้ให้ทำโอเร่งงาน
ทำโอ อ๋อ ยังอยู่ครับ6 ล้อ นี่ครับ โอเคครับก็มาเดินชมรถชม ประมาณนี้ฮะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ